สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ในที่สุดสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปก็สามารถบรรลุข้อตกลงก่อนเส้นตายภาษีศุลกากรนำเข้าอัตราสูงที่จะมีผลบังคับใช้ในสัปดาห์นี้โดยนายโดนัลด์ทรัมป์ได้เข้าร่วมการประชุมที่มีการเดิมพันสูงกับนางเออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปณรีสอร์ทกอล์ฟของตนเองในสกอตแลนด์ภายในเวลาประมาณ1ชั่วโมงเพื่อประกาศว่าจะมีการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหภาพยุโรปไปยังสหรัฐในอัตรา 15% โดยนายทรัมป์ได้ระบุว่าเป็นการบรรลุข้อตกลงที่เป็นข้อตกลงที่ดีสำหรับทุกคนและอาจเป็นข้อตกลงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยภาษีนำเข้า 15% นี้จะครอบคลุมสินค้าทุกประเภทรวมถึงภาคยานยนต์ที่สำคัญของยุโรปยาและเซมิคอนดักเตอร์และในฐานะส่วนหนึ่งของข้อตกลงนายทรัมป์ได้กล่าวว่ากลุ่มสหภาพยุโรป 27 ประเทศได้ตกลงที่จะซื้อพลังงานมูลค่า 7.5 แสนล้านดอลลาร์จากสหรัฐรวมถึงการลงทุนเพิ่มเติมอีก 6 แสนล้านดอลลาร์ ขณะที่นางฟอนเดอร์เลเยนกล่าวว่าการซื้อก๊าซธรรมชาติเหลวน้ำมันและเชื้อเพลิงนิวเคลียร์จากสหรัฐจำนวนมากจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลา 3 ปีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการกระจายการลงทุนจากแหล่งผลิตของรัสเซียและยังกล่าวอีกด้วยว่าได้มีการตกลงยกเว้นภาษีศุลกากรทวิภาคีสำหรับสินค้าเชิงกลยุทธ์หลายรายการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินสารเคมีบางชนิดสินค้าเกษตรบางชนิดและวัตถุดิบสำคัญอีกด้วย